นิทานคุณธรรมจีน เรื่อง เก๋อฝาน ผู้หมั่นทำดีทุกเวลา สมัยราชวงศ์ซ่ง ณ มณฑลเจินเจียง มีผู้ปกครองมณฑลชื่อเก๋อฝาน เขาผู้นี้ได้เฮ็ดสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ และความดีต่างๆ อยู่เป็นซุมื้อซุมื้อ เฮ็ดเป็นประจำเลย เป็นเวลาติดต่อกัน 40 ปี มีอยู่มื้อหนึ่ง หมู่ของเก๋อฝานได้ถามเขาว่า การที่คุณงามความดีเจ้านี่แหม เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เฮ็ดอีหยังแน่ เฮ็ดอะไรไปบ้าง ว่าซั่น เขาชี้ตรงไปข้างหน้า ซึ่งตรงที่หมู่เขานั่งอยู่ มีแท่นสำหรับรองขาตั้งอยู่ แล้วก็เว้าว่า เปรียบเสมือนแท่นรองขาอันนี้ วางไว้บ่ตรง เวลาวางเท้าเหยียบบนแท่น หากบ่ระมัดระวังให้ดี อาจไปกระทบถืกขอบแท่นรองขา ซึ่งเป็นเหลี่ยม เฮ็ดให้ขาได้รับบาดเจ็บขึ้นได้ ข้อยเลย วางปรับให้ตรง ถ้ามีคนกระหายน้ำ ข้อยก็ยกน้ำให้เขาดื่มสักแก้ว การเฮ็ดความดีเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทั้งนั้น เบื้องสูงนับตั้งแต่ขุนนางใหญ่น้อยทั้งหลาย เบื้องล่างมีชาวบ้าน ตลอดถึงประชาราษฎร์ทั้งปวง ทุกคนก็สามารถทำความดีเช่นนี้ได้ และทำให้เป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ ซุมื้อสร้างบุญทำความดีตามเหตุปัจจัย ทำความดีไปเรื่อยๆ เป็นการสร้างผลประโยชน์ต่อคนทั้งหลาย เป็นการสั่งสมบุญบารมีอย่างลับๆ สิเห็นได้ว่าบุญกุศลบ่แบ่งใหญ่หรือน้อย ขอเพียงแต่มีความตั้งใจ ซุคนก็สามารถสร้างคุณงามความดีได้